มีผีตาโขนเหมือนเดิมนะโชว์เรายังเตรียมฟูเหมือนเดิมนะ ทุกอย่างขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างขึ้นเหมือนเดิมนะครับ EP เท่าไหร่พี่พูด EP 57บอก
56
56โอเค EP 56นะครับ อันนี้โชว์บอสเหรอนี่
ใช่ค่ะ
ป๊าดนึกว่าไม่มีเขาขึ้นอยู่แล้ววันนี้
ขึ้นค่ะ
ป๊าด เห็นไหมไม่ได้ตัวนะขึ้นฟูเต็มจริงๆ
อันนี้โชว์น้องสกายค่ะ
มีโชว์นะครับวันนี้มีโชว์เหมือนเดิมนะครับ เดิมทุกอย่างยกเว้นแค่เวทีเป็นเวทีเจ้าภาพไม่ต้องงงห้ามงง
ฝั่งไหนอ่ะ ก็ให้แกมาเปิดเหรอ
แนะนำตัวหน่อยตั้งแต่มานี่ไม่ได้แนะนำตัวผ่านไลฟ์สดเลยชื่ออะไรมายังไงแผนกอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องกล้วยค่ะ อยู่แผนก costume ค่ะโตเกียวมิว
พี่กล้วยแผนก costume
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาใหม่ค่ะ ได้5 วันนี้แล้วค่ะ
พี่กล้วยแผนก costume ฝากด้วยนะครับเป็นคนจังหวัดไหน
ค่ะ จังหวัดขอนแก่นค่ะอำเภอแมนจ่าอยู่อำเภอบันแหดจ้า
เป็นคนขอนแก่น อำเภอ บ้านแฮดนะคะฝากพ
ใช่ พี่กล้วยค่ะ
ี่กล้วยมีสองกล้วยวงเรามีสองกล้วยวันนี้
ใช่ค่ะนี่กล้วย costume ค่ะ
มาคนต่อไป อันนี้
อ๋อสวัสดีค่ะ
แผนกไหนครับชื่ออะไรครับรายงานตัวหน่อยเร็ว
costume ค่ะ ชื่อโบวี่นะคะอ๋อมาจากจังหวัดพะเยาเลยเจ้า คนเหนือเลยเจ้า
จริงตี พี่โบวี่มาจากเหนือ
มาจากภาคเหนือ
ทำไมถึงมาที่นี่คุณเป็นคนเหนือจริงๆแล้วไม่ใช่หรอ
เป็น FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประมาณ10
โอ
ก้ว่าปีอ๋อตั้งแต่ห่อหมกฮวกมันไหม ตำส้มตำชุดแดงจำได้นะคะ
อยู่แผนก costume เนาะ
costume ค่ะสนุก
ฝากพี่โบ วี่ด้วยนะครับเป็นไงบ้างออกงานวันแรก
ค่ะ สนุกมาก วันนั้นเปิดวงคือแบบอลังการเห็นภาพแล้วคือแบบ
เนาะ ประทับใจเนาะ
ดีใจเนาะบอสเนาะ ร่วมงานกับบอสบอสใจดีมากค่ะ จริงจังมากนะคะ เป็นคนในไลฟ์ยังไงตัวจริงแบบนั้นเลย ค่ะ
มาจาก
ภาคเหนือ
ภาคเหนือจังหวัด
จังหวัดพะเยา
พะเยาเป็นคนเหนือ 100% เลย
100% เลยเจ้า อู้เมืองก็ได้เจ้า
อันนี้เป็นคนเหนือ 100% เลยพี่น้องฝากด้วยนะครับสามารถให้มาลัย costume ได้
อ๋อขอบคุณมาลัยด้วยนะคะ
คุณโบวี่ <coughs> สวัสดีครับอาจารย์เจ้าคือเบียงซี่ คือคนว่าอย่างมือนี่
คอนวอยเลยครับมัน
เนี่ย
ตกแรงมากที่เปลี่ยนแบบสเตียนให้บอสด้วยครับ
อุ้ยแอร์ใครอ่ะ แอร์ใครอ่ะ มีเหรอ แรงจังมีแอร์เหรอ มาหน่อยพอดี อันนี้ costume ใหม่ชื่อน้องอะไรนะ
น้องบอก
น้องบอมจังหวัดอะไร
สารคาม
คนสารคามพี่น้องน้องบอม น้องบอมจากมหาสารคามเป็น costume หนุ่มน้อยจากสารคามเมืองร้อยสารคาม
แล้วว่าบ่หูเขาเขียนชื่อไว้อยู่ แมนจ้ะ
เต้นสีเขียวของศิลปินบอก พี่ผู้
แมนจ้ะ ใช่ไหมคะของศิลปิน ใช่
สำหรับเต้นกลางไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย เต้นแบบนี้จะมีแค่ของศิลปินเท่านั้นเลย
นักดนตรีไม่มี
ไม่มี
เกิดอะไรขึ้นก็ต้องวิ่งอย่างเดียว
แต่เหมือนเขามีพกมาอยู่ เต้น
เพราะปกตินักดนตรีมันจะขึ้นอยู่ยศฉากใช่ไหม
เอาหมวกให้หน่อยแม่
มาทำอะไรเพื่อน มาทำหมู่ ใครยังไม่เข้ากลุ่มอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ เต็มเวทีอาญาเหมือนเดิมนะครับ ทักเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลยนะ เวทีเลิศมากเวที festival มากวันนี้ เป็นไงบ้างหนุ่มๆสาวๆออกงานแรก
ปังมาก
ได้ไปดูตัวเองย้อนหลังไหม
ดู
รู้สึกยังไงบ้าง
อลังการมาก
ฉันชอบลำเพลินมันทุกคนสนุกมาก เป็นไงบ้างคิดถึงแฟนคลับหรือยัง
ยังครับ
ต่อไป
อาจจะยังนะ
เออ สนุกไหม
สนุกครับสนุก
อยู่กับมันได้ไหม
อยู่ได้ครับ
FC บ้างไงบ้าง
ก็โอเคครับ
ได้มาอะไรเยอะไหมเมื่อคืน
วันนั้นวันเหรอครับ
เปิดเบอร์ให้ไหร่มาอะไร
ได้10,000 กว่า
ปาดยืมเนี่ยมาไล่10,000พี่น้อง อยากเป็นแดนเซอร์ได้ปะสวัสดีครับเป็นไงบ้างอาจารย์เดย์อ่านคอมเมนต์ของผลงานตัวเองแล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึกสมเมื่อยบอ
แนมแต่บอดเพราะว่าตอนที่เล่นน่ะ เขาจะว่าเจ้ารู้สึกไงไง
อืม
ผมบอก
อืม
ก็ที่เขาเมื่อยอยู่เขาเมื่อยอีหลีดิเขาสอบกันนะ
อืม
แบบผมรู้ว่าเจ้ารุ่นว่ามันที่เป็นไง
ทั้งเราก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเราไม่เห็นภาพเหมือนกันดิ
อันพอเห็นภาพอยู่เพราะว่าจากที่เราซ้อมอะเราเท่ากับเขาหูมือหูศักยภาพ
อืม
วันซ้อม
แต่ว่าทุกอย่างประกอบกันไงคนดูหน้างาน ฟ้าฝนป๊าดขนลุกบอฟ้าฝน
อ้อมจะคอนเกนตกหมด
คอนเกนตกมา
สารคามตกจนว่าเล่นบ่ได้
สมคัก
สมกับเขาสีใจไว้เลย
อัน
เพราะอันนี้บอกเลยว่าแบบปีนี้แบบดีใจอยู่มันเกิดสมผลของการทุ่มเทมัน
อืม
เขาบ่ได้เมื่อยเปล่าไหมถ้าเราเหนื่อยซ้อมกัน
ครับ
นุ่งหามค่ำเหรอเพราะเขาเล่นดีแล้วเขาแปลกแล้วเขาจะรู้สึกว่าดี
อืม
เพราะมันออกมาเราเขาเห็นแล้วเขาก็เกินคาดไม่ได้เจอพอดีครับมิตรมาตรฐานไปสูงที่บ้าน
<laughs>
ปีหน้าได้บ้าน
เขาบอกว่า
เขาแบก
มันแบบที่เราทำนะมันไม่ค่อยมีคนทำ
สร้าง
มันออกมาเป็นออก
เป็นมาตรฐานใหม่
เป็นโชว์เรื่อยๆ ที่ไม่ใช่แบบว่า ลูกทุ่งหมอลำจ๋ามากเราเป็นแบบ
อันนี้แบบ
เหมือนเปิดที่เวิร์รายการเรื่อยๆไหมคือรายการไหม
ถ้าเขาว่าลูกใส่กันตอนตี 1คนกับลูกคนผู้เฒ่าพลาดยังไงครับ ตอนที่เขาจะตีกัน
เพลงใคร
เพลงไม่ดอกรัก
ใครมา
ไอ้บ่เมา
โอ้ย
สิเสียสัตว์
ฉันงงมากว่า
เราผู้เฒ่าได้เลยจังหวะลูกที่จริงผู้เฒ่าบนพักลูกนอนเขา
นั่งนิ่งเนาะนั่งยาวเลยเนาะ
ผมถ่ายคลิปไว้อยู่ตี 1ตี 1คือยัง
เออ
ยังแน่นอะ
ตี 1คนยังแน่น
ถือว่าเป็น
ไม่คือแบบว่า ตีกันไปไหนไม่ตีตีกันเพลงช้า เพลงแม่ดอกรักโอ้ยข่อยว่า นั่นได้สุดไหมดึงเสือกกันไหมเมียกับหามความไหม
แพ้เมียตอนนั้น
โอ้เนาะ เวทีลื่นไหมนี่แอบอยู่นั่นนี่ มือกลองเป็นไงบ้างครับสำหรับงานแรกผ่านไปแล้วสัมภาษณ์ก่อน ปวดขาบอ
บอครับยังไหวครับ
ปาด อ๋อ เอาได้โอกาสรายงานตัวแล้วอาจารย์
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์นนท์ครับมือกลองครับมาประจำ
อาจารย์นนท์เนาะ
ครับ
ปีนี้ประจำโตเกียวมิวสิก
ครับปีแรกครับ
โตนไหมนี่
ครับ
โตนห้านไหมนี่
ไม่ตวนครับ
โอเค อัดไว้นะอัดไว้นะ <laughs> ตัวมาอะไรเนี่ยงานเขาบอกหลายมือนี่จะเป็นตน อันนี้อาจารย์นะ
อาจารย์อัด
อาจารย์อัด
อาจารย์อัดครับไฟดูดด้วย ผมอาจารย์อัด
เป็นไงบ้างกับผลงานของตัวเองพอใจไหมปีนี้
พอใจมากๆครับ ถ้าตอนสอบเมื่อคืนว่าสีเรียนได้ยังดีครับ
เขาบอกว่าเราเปิดแผ่นจริงเขาดังมาว่าเราเปิดแผ่น เล่น
เปิดได้ไหมผมเอาจนปากปี
เตยอะไรแบบนี้
โคตรไลน์ก็ AI ไหม ผมก็เลยงงซ้ำซะ อาจารย์ตูนเป็นไงบ้างหัวหน้าดนตรีในฐานะผลงานเราออกมาปีนี้พึ่งพ่อใจของบอ
ครับพอใจครับเพราะว่ามันเกินเป้าที่เขาวาง ที่เขาคิดไว้ไงแต่ก็ได้สิพัฒนาให้ได้หลายกว่านี้ ต้องพัฒนาขึ้นอีกครับเพื่อ
ทำให้ดีกว่านี้ทำให้เท่านี้แล้วอนาคตก็
ต้องทำให้ดีกว่านี้ บอส
เปลี่ยนขนาดได้บอ เป็นผู้ใดก็ได้เป็นที่เป็นใบก็ได้ใช่ไหม เป็นไงบ้างครับทีมเครื่องเป่าเราจากที่แบบว่าผลงานเราออกวันที่ผ่านมาเปิดวงรู้สึกไงบ้างครับ พอใจเนาะอ่านคอมเมนต์ไหม เนาะ
ร้านเจ้าขอเพิ่มเพลงเตยที่ละ
อันนี้คือเห็ดเป่าเยอะก็เลยแบบว่า อ๋อลมมันเข้าไปเยอะอ๋อ
คัดใส่ได้ดิเขาคัดใส่แล้วนี่
อันนี้ลูกคนละวอละแม่ครับ อันนี้ตัวเสียดมูลคนละวอละ
ตอนแรกใครเชื่อเอาลูกหลวงพ่อหลวงแม่บอกว่า
ทีมเขาคัดแบบนี้บอสเขาก็เน้นความสามารถแต่ว่าเขาเอาไส้
อันนี้ทีมเป่านะครับสี่ท่านเป็นทีมเป่าเลยฝากด้วยนะครับผมสามารถ ทิปสามารถมาไล่เบื้องหลังนักดนตรีได้ติดต่อ หาบอกโอ้หาเครื่องเป่ามี
อักจังไงนี่
เครื่องเป่าหาชีพพี่น้องเอ้ย1 2 3 4 5สามารถ กินทานด้วยกันได้นะครับ
ทีมดนตรีมีทั้งหมด11คน
4คนสามารถทิปได้ สามารถแบบมาไล่ได้ติดต่ออาจารย์ตุลได้เลยหักเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่มีหัก
โอเค ไม่หักหรอกวงนี้เราไม่เคยหักอะไรกันอยู่แล้ว ไม่ได้ขอไม่ได้ไม่ขอยาวเลย วันนี้บรรจุประมาณได้ประมาณ 3,000 เต็ม 4,000 เต็มเหรอ
ห่อหมกฮวกนะฮุกแล้วเนาะ อะไรต่อไหม
ห่อหมกฮวกเหมือนจะเป็นบล็อกยาวเลยครับ
ขาเป็นไงบ้างดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วครับบอส
ดูตัวเองเต้นหรือเปล่า คนชอบคุณเต้นในงานแล้วนะแบบ
ขอบพระคุณ
top spender นะแดนไซน์นะ
มื่อนี้ก็สิเต้นแห้งอีกคือเก่า
จะตกลงไปเด้อ
ครับผม
อ๋อเพลงเดิมเต้นต่อ
เป็นไงบ้างน้อง ลูกว่า ผลงานเตียงพอใจไหมเปิดวง
พอใจมากค่ะ อลังการมากบอสเซอร์ไพรส์มาก
เกินจริงไหม
เกินจริง ขนาดอยู่บนเวทียังรู้สึก
ตื่นเต้น
ว่าอลังการ แต่ว่าใส่เต็ม
สายลมเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังปรับแถว
ไม่เปิดวงเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ถือว่า โอเคดีระดับหนึ่งเลย
ชอบในผลงานของตัวเองไหม
ชอบค่ะชอบในสิ่งที่แบบได้ทำก็จะมีรำบ้างมีเต้นบ้าง
ได้มาอะไรเยอะไหมเปิดวง
ก็ได้เยอะ
เท่าไหร่
ก็10,000
ป๊าดอยากเป็นสายลมจากได้มาอะไรตั้ง10,000เต้นก็ไม่ถูกท่า
ใช่ค่ะต้องแบบนี้ค่ะถึงได้ทิปเยอะได้
ป๊าด ซุ่ม เต้นแทบตายได้มาได้300ได้มาอะไรเท่าไหร่นี่ 12,000ป๊าด ได้มาอะไรเท่าไหร่นี่
6,000 ค่ะ
6,000เลิศ เดี๋ยวมาได้จะบาทนี่
8,000
ป๊าดอยากซื้อเดือนสายด้วยว่าอยากได้เงินมาไล่มา 8,000 มาออกบอกงานแรกได้ 8,000 เลยแหม
ถือว่าได้เยอะเลยค่ะ
เยอะอยู่นะเกินจริงไหม
เกินจริง
เป็นไงบ้าง
เธอได้500 600นึง
เป็นไงบ้างมาอยู่โตเกียวแบบแต่ก่อนอยู่อำเภอเลิงนกทา แล้วมาอยู่ที่นี่แบบดีมันดีต่อใจเราตามที่เราคิดไว้ไหมแบบหรือว่าบอตามที่เราคิดไว้
ดีมากดีกว่าที่คิดค่ะ
บรรยากาศดีบอแบบว่า
บรรยากาศดี
ตามที่เราคิดไปบอสินะ
ตามที่คิดค่ะตามที่คิด
เนาะคิดถึงเลิงนกทาหรือยังวันที่15จะได้กลับแล้วนะ
เฮ้ยคิดถึงมากจะได้ไปกอดลูก
อันนี้เขาเป็นสาวเลิงนกทา แสดงว่าวันที่15เนี่ยครอบครัวจะมาดูแน่ๆเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะมาไม่ได้หรอก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าติดเด็กน้อย
มีเด็กน้อยเด็กเล็กหรอ
เด็กเล็กลูกหนูตั้งแต่2 ขวบ 3 ขวบนึงไม่อยากให้มา
โอ้ อย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้ใครอยากดูนะครับสามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้ทักเพจโตเกียวเลยซื้อวันนี้ดู2 วันดูวันนี้ดูพรุ่งนี้ด้วย พรุ่งนี้เวทีของเราเองวันนี้เวทีกลางพรุ่งนี้เวทีของโตเกียวเองเต็มแบนเลย น้องแก้มเป็นไงบ้างเปิดวงแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึก
อิ่มเอิบ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
แบบมีกำลังใจเยอะมากเลยค่ะแม่แม่ FC ให้กำลังใจเยอะมาก
ได้มาอะไรเท่าไหร่รอบนี้เยอะมาก
7,400
ป๊าด อยากชื่อน้องแก้มจางได้มาอะไร 7,400 โสดไปนี่
โสดค่ะ
โอเคโสดเนาะ น้องหญิงเป็นไงบ้าง
เพิ่งมาจากบ้านเมื่อกี้เลยได้กลับบ้านด้วยวันหนึ่ง
หรอ
ใช่ค่ะ
คุณได้มาอะไร
แม่มาส่ง
คุณได้มาอะไรกับเพื่อนไหมนี่
ได้ค่ะ
กระซิบได้ไหมเท่าไหร่
บ้าน8-9 พันค่ะ
เลยเหรอ8-9 พันเลยเหรอเปิดวง อยากชื่อหญิงจัง เออเป็นไงบ้างเปิดวงได้มาอะไรเยอะไหม
ได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ
บเสียดอก
เอาพอได้อยู่ครับ
ระยะพัน10,000
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
ตัวเขาดีดี ได้แล้วคนหู
อยู่นี่ครับ
ได้มาอะไรเท่าไหร่เปิดวง
อุ้ยบอกได้เหรอบอส
บอกได้สี่หลักหลักเป็นหลัก
755 หรือ50
หน้างานอาจจะเห็นหลักพันแต่หลังบ้านหลักหมื่น
วี หมื่น
55แล้วสกุลเท่าไหร่
อยากชื่อน้องเวฟจังเปิดวงได้มาตั้งหลักหมื่น อยากซื้อเวฟได้พาสอนหลักหมื่นน้องเต้
ครับ
มึงอย่าพาอยากซื้อกูแป๊บนึง น้องเต้ได้มาอะไรเท่าไหร่เปิดวงนะ เห็นทำทั้งคืน
8,000 กว่าบาท
วี อยากชื่อเต้จัง8,000 กว่าบาท ยิ้มได้เยอะจะได้ถึงหมื่น
อยากชื่อบอสบิ๊กครับ
มึงอยากชื่ออะไรนะ
ชื่อบอสบิ๊ก
ทำไมอ่ะ จะได้อะไร
ครับ
เดี๋ยวมึงก็ดัง ฝากลูกชายด้วยนะครับคนนี้เขาจะ มาจากฟินคลับเขาเคยเป็นหนุ่มฟินคลับมาแล้วแต่ทีนี้เขาเป็นแดนเซอร์ก็ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะครับผมทิปเยอะๆให้ทิปเยอะๆมึงก็ต้องเต้นเยอะๆนะ
เป็นลูกบอสแล้วครับตอนนี้ ครับสาธุ
ครบอย่างเบนครบอย่างเบนประสบการณ์เหลือใคร อ๋อ
แท็กซี่คือเพลงสอง
เมย์พี่ยังไม่ได้เป็นไงบ้างเปิดวง
เปิดวง
เมื่อยบอ
แต่ก่อนกดดันมากแต่ว่าตอนนี้หายกดดัน
โล่งแล้ว รู้แล้วรู้สเต็ปเต้นแล้ว
ใช่ค่ะ หมดความกังวลแล้วก็
เขาพากันไหนมาไล่พูละมือมือมือนี่
อันนี้ก็ถึงอยู่ค่ะบอส
หมื่นเลยเหรอ
10,100ค่ะ
ป๊าด อยากเบ็ดออกมาเป็นอยากชื่อเมย่าจัง จะได้มาอะไร10,000ตอนนี้อยากเป็น ลืมถามคนนี้
ครับ
ได้มาอะไรเป็นหมื่นเป็นแสนได้ยินข่าว
ก็ได้ครับ
เปิดวง
ได้เป็นทองมากกว่า
พี่กีตาร์ได้ทองเลยเหรอ
สองวง
ทองคำแท้เลยนะ
ทองแท้สองวง
เขามอบให้หน้าทีด้วยเขามอบหลังบ้าน
มอบให้ที่หน้าเวทีเลย
บ้านฮักเหรอ
บ้านฮักครับเป็นแม่แม่นี่แหละครับ
วันนี้ใส่มาหรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้ใส่มาย่านมันเสียครับผม
อยากชื่อกีตาร์จังจะได้ทองสองวง
นั่น นั่น
ฮะ อยากเต้นแบบพี่กีตาร์เต้นแบบสุดแรงแล้วแบบพอจบงานได้ทองคำสองแท่ง
วันนี้ตั้งใจอีกแล้วว่าจะเต้นแรง เอาเพลงอื่นบ้างวันนี้
ไม่แล้วเปิดวงเต้นไม่ดูหน้าดูหลังเต้นเอาคนเดียวแบบแรงอยู่คนเดียวอ่ะแล้วกล้องจับอยู่คนเดียว
ไม่ต้องบอกว่าแดนเซอร์ใหม่เต้นแรงพี่กีตาร์คนเก่าพี่กีตาร์ก็ต้องเต้นแรงไปด้วยบอสครับ
เจ็บขนาดต้องฝืน
ฝืนทน ไม่พันผ้าอยู่ก่อนขึ้นเต้นก็ไหวแม่แม่ก็เป็นห่วงแต่ว่าอยากบอกว่าไหวอยู่แต่ถอดผ้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
sound check ไหมค่ะอุ้ยหรือเขาติดเต้น finale สักรอบป่ะ
ควรนะ
เออ finale หน่อย
อยากกลัวมันเละ เพราะมันที step เดียว ฮะ
ต้องลอง มันจะฟาดไปหมดเลย
อยากลองไหม อ่ะเอาไปใส่เลยเขาอยากใช้กระบะลองมาหมุนเขาจะหมุน
อันนี้เปิดเอาใช่ไหมคะเปิด
เดี๋ยวเขาจะเคาะแล้วนี่ เดี๋ยวลองบล็อกก่อนก็ได้ถ้าไม่เป็นจริงก็บล็อกก่อนก็ได้
ไป
finale แล้วก็
อาจจะชนนะเพราะมันแคบ
sound check นะคะ
ดีขึ้นครับผม
เอากระบะมาไว้ข้างบนรอไว้หน่อย
EP 56นะครับฝากพี่น้องน้ำแน่ กลุ่มปิด EP 56ใครที่ อยากซื้อบัตรกลุ่มปิดอุดหนุนออนทัวร์รอบนี้กลุ่ม EP 56รับชมได้2วันครับรับชมวันนี้ผ่านมือถือวันนี้ย้ำว่าไลฟ์ผ่านมือถืออาจจะมี
มือแถมมือแถม
อุปสรรค อาจจะอุปสรรคเฉยๆนิดหน่อยวันแถมแต่วันจริงกับพรุ่งนี้ วันแบบกล้องใหญ่พรุ่งนี้แต่วันนี้แบบ แต่ว่าวันนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเต็มรูปแบบเหมือนกันนะครับ
เมื่อนั้นน่าเกลียดเป็นคือว่าเอาไปเป็นประกบกันก่อน
มันนี้เขากับคัด คัดแต่เน้นๆ
เอาแต่โชว์เด็ดๆขึ้นมา
เอาเหรอ
คืนนี้เราเอาแต่โชว์เด็ดๆขึ้นมาแสดงนะครับ
แต่ของเขาหนักครูไม้เดินมาบอกอยู่ว่าของพี่อาจจะเป็นอันแรกก็
เดินกวางดีแห้งเนาะ
ดีดี
ครูไม่มาอยู่อันแรกหรอ
4,000 เต็มนี่4,000 5,000
ครูเต้ยมีแบบ
แต่ว่าเต้นบ่ได้เด้4,000 5,000นี่
ไม่เดี๋ยวทีนี้พี่ว่าเดี๋ยวค่อยบอกให้ backstage เขียน number ไว้เว้ย อ้าวจริงดิ
แดนเซอร์เรานอกจากร้องเต้นแล้วก็ร้องเพลงได้ด้วยนะครับร้องเพลงเป็นภาษา
กินน้ำยังไงบ่เหี่ยวเลยนี่ มันลำทา จูบหลอดสิเด้นี่
ใครไปช้ำทางแล้วดูดอีหลี มัน
กินน้ำเหมือนมือละ
คอแหบเสียงแหบไหม
4-5แก้วบ่เหี่ยวแก้วพี่น้อง
ซ้าย
เสียงแหบ
เขียนตัวเลขเหมือนกันนะก็ต้องเขียนซ้ายขวาแต่ถ้าสมมติว่าเป็นหนึ่ง เออใช่ก็อยู่เนี่ยก็คือถ้าเรียง1 ถึง 6ก็จำเลขของตัวเอง
กำลังซื้อค่ะขอบคุณนะครับ ซื้อวันพรุ่งนี้นะใครอยากเห็นโชว์แบบ ขึ้นลิฟต์วันนี้ไม่มีลิฟต์นะพรุ่งนี้ถึงมีลิฟต์
งานพ่อเห็นว่ายังเอาแก้วบัง
อะไรอ่ะ
เท่าที่ได้เท่าที่ได้
ฉันบ่เห็นเลย อ๋อ
ยังไม่ได้
มาดูเขาขนของบริเวณนี้บรรยากาศเห็นไหมนี่นี่นะครับ ของเต็มเลย ไม่ซื้อบัตรได้ไงทุกคนมึงอย่ามองอย่างข้างบนเลย
ปลาผู้นะครับ
หลายอีเลีย
บ่พ่อได้นี่ตอนเดี๋ยวเก็บของอยู่
วันนี้แสดงที่วัด วังก้านเหลืองนะครับตำบล ท่าดินดำอำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ FC บอกว่าสนับสนุนออนทัวร์วันแรกขอบคุณนะครับ คุณเบญจมาศ
เอาแต่กระบะค่ะ กระบะฟินาเล่ไหม
อะไร
อย่าลืมสมัครอุดหนุนน้องๆโตเกียวมิวสิกออนทัวร์ด้วยนะครับ
มันอะไรตัวนี้
เดียวเดียงเหรอ เดียวเดียงด่างเหรอ มันง่ำน้องเป็นคางบัม น้องคางบัมออนเดอะทัวร์
ใช้ไม้
ก็ยี่เรียงอยู่ในหมดอ่ะ
ใช้ไม้หูบ่อยก็จะเป็นแบบนี้แหละ
มาครบไหม โอเค ของบอสสองเด้อ ศิลปินเขาต้องสร้างของตัวเองส่วนตัวเขา เบี้ยนเปียวขากองมาในบอสสีไล่ทาง
อะไรวะครับ
เปียวขากองมาเนี่ย
ขายของรู้กับกอง
เออไม่ใช่จะไล่เบาทาง
มันอะไรไกลเนี่ย
พี่น้องเอ้ยข่อย
โอ้เดี๋ยวผมนางเสีย
ไม่เห็นหง
เย็นหรอกค่ะ
ทักไปสิโอ้ยอุตส่าห์ตัดผมเมื่อคืน เมื่อจะขอใครมามือตื้อๆเอาศิลปิน
เอาทิ้งค่ะเห็นแล้วก็
เอานี่นะมันจะเตะเถือกกับคน เฝ้าเอาของลงพี่น้อง อยากดูลิฟต์อบเอว พรุ่งนี้มีลิฟต์นะครับวันนี้มีลิฟต์นะครับใครถ่ายฉันไปลงลิฟต์อบเอววะ
กล้วยห่วงข้าง
มาจากภาคเหนือกับมีพี่น้อง บ้านหนองไผ่อยู่ไกลพอสมควรอยากไปอยากไป